ล่า มีให้ฉันตัวหนึ่งไหม
เธอฉันได้ฟรีมา ฉันได้จุ่มแบบพิพิเศษมา
ทุกคนเคาะหน้าจอไว้ อย่าต้องให้ฉันแพ้พิงกี้นะ
ทุกคนทุกคน น้องแมน
โอ้โหสี่พันเก้ามาจากไหนอะคะแนน
น้องแมน พี่ไม่มี พี่ไม่มี ไว้
ทำไมสูงขนาดเนี้ย
มาดาม พี่ไม่สามารถพูดอะไรดังได้ เพราะว่าเกรงใจร้านอะ
นี่เกรงใจแล้วเหรอ ถ้าจะพูดเป็นภาษาคนที่สนิทกัน นี่เกรงใจแล้วเหรอ
ไม่อยากบอกเลยว่า สี่พันเก้าร้อย ไปให้ถึงนะ เพราะว่าถ้าเราชนะ เราจะสามารถเต้นหน้าร้านวุ้นเส้นต้มยำนี้ได้เลยล่ะ
ถ้าพิงกี้แพ้เธอจะต้องเต้นหน้าร้านวุ้นเส้นต้มยำ เอ้า
พี่พิง
ไม่มีที่พิง
ทุก
เข้าใจไหม เมื่อกี้
ทุกคน ตกลงแกจะเต้นเมื่อแกชนะหรือแกแพ้
น้องแมนสู้เขาลูก แมน
ถ้าแพ้เต้นถ้าไม่แพ้ไม่เต้น
ถ้าไม่แพ้ไม่เต้น ถ้าแพ้ต้องเต้นแล้วมาดามต้องเต้นแรงด้วย เต้นเบาไม่ได้ ก็ขอบคุณลูกแมนจัดการนางนางผมยาวดำขับคนนี้ให้ได้
ฉันคิดว่า วันนี้ตอนนี้อุ๊ย
นั่ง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 
กูว่ากูแพ้แล้วล่ะ เอายังไงเราช่องนี้อ่ะอย่าออมเคาะเคาะเคาะหน่อย
อย่าให้รู้ให้แมนเผยตัวนะ แมนกำลังเผยตัวแล้ว
นี่แมนยังไม่เผยอีกเหรอใครใส่แว่นตาให้หล่อนตลอดเวลา
ฉันจะเอาหน้าจุ่มลงไปในวุ้นเส้นต้มยำแล้วนะแม่
เฮ้ยผม
ทุกคน หนึ่งนาทีครึ่ง พันสามกับสองหมื่นเอากูยอมแพ้มึงก็ได้ ใครจะไปสู้แมนไหววะ
แมนสู้เขาลูกแม่
ทุกคน มาขออัญเชิญเทพวาเลนติน่าจงมาประทะวาเลนติน่าน่าจะหลับแล้วตอนเนี้ย
นำโชคก็สู้นำโชคก็สู้ นำโชคนำโชคนำโชคลูกแม่ จัดการมันลูก หนูเป็นกุมารทองใช่ไหมอ่ะไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
ไม่ค่ะไหม
มันทุบไปห้องนู้นแล้วใช่ไหม
ฮะ นำโชคเป็น
มันใส่แว่นตาไม่หยุดแล้วกูจะสู้อะไรเขาได้อะ
แม่อยากแม่อยากเป็นอ้ายไหมล่ะหนูเป็นเอื้อยให้
สามสิบวิสุดท้าย
คุณฟอรี่สู้ค่ะน้องแนนสู้ลูกน้องจำโชคสู้ลูก
ไม่จำเป็นที่จะต้องปล่อยรวมปล่อยอะไรแล้ว พอ
เฮ้ยเธอมีนวมเหรอ
ยอมก็ ยอมก็ได้
มา วิฉันได้สอง ฉันได้สองสองสองหกเจ็ดเหรอ
ไปปล่อยนวมทุกคนไปเลยนำโชคมาแล้วนำโชคมาแล้วนำโชคนำโชคมาแล้วนำโชคมาแล้ว ทันไหมนำโชค เรามีสิทธิ์จะทันไหมทุกคนกระหน่ำมาหน่อยกระหน่ำมาหน่อยเนี่ยไม่น่าจะทัน
มันไม่ทัน
นำโชคจะมาปล่อยของอะไรตอนนี้เนาะ
ไหนละจ๊ะการแสดงที่ว่านั่นน่ะ โชว์มาสิ เปิดเพลงด้วยนะเพราะว่าไม่มีเพลงเปิดให้จ้ะไม่ได้อยู่บ้านนะจ๊ะ น้องแมนพี่จะเก็บส้มตำเอ้ยไม่ใช่พี่จะเก็บวุ้นเส้นต้มยำไว้ให้น้องแมนกลับมานะและเดี๋ยวพี่จะพาน้องแมนไปเลี้ยงวุ้นเส้นต้มยำนะมีร้านเด็ดหลายร้านเลยแมนมากรุงเทพนะพี่จะดูแลแมนเยี่ยงดัง วี ไอ พี วี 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 ไอ พี อีกนะและนอกจากนั้นแมนก็ยังจะได้ อภิสิทธิ์ในการไปเที่ยว Pinky Wonderland แบบว่า non-stop นะทั้งปีนะสามารถกินได้ทุกร้านโอ้โห นี่คือ เอ็ม วี พี ฉันเขาจะได้กินนำโชคถ้าไปงานพี่กินได้เลย
ยายแหลมที่ตอนสาวสาวผิวขาวตาคมมาสนใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อน
So many many hair speak I don't understand what it is. So I speak ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ But I have a little I can understand, but I speak ไม่เข้าใจ <laughs> 有时候我是真的听不懂，有时候我听懂了，我假装听不懂。
บางครั้ง ฉันฟังไม่ออกจริงๆ แต่บางครั้งฉันฟังออกแต่แกล้งทำเป็นฟังไม่ออก
装傻，假装自己什么都听不懂。
แปดสิบเจ็ดแปดสิบเจ็ด
ทำตัวโง่แกล้งทำเป็นฟังไม่ออกเลย
<laughs>
ไม่ข้างนอก
一点点甜，我从相对，你去往哪？Good, so good you are sing. When you sleep, I don't know what time sleep. Mom，ขอบคุณค่ะให้ฉันต้องเลิกทำไกลมีเพียงแค่เธอเพียงผู้เดียวเธอเป็นมันทุกสิ่งภายแค่จะผมมาทำลายฉันก็พูดเล่นฉันอยู่เลยไม่กลบสิ่งใดรวมฉัน。